ขาหมูเป็นเนื้อน่องทั้งขาแล้วก็คากิคาจักไส้ใหญ่ไข่เต้าหู้
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ลูกค้าบอกว่าชอบมันกลมกล่อมมันไม่โดดเด่นไปข้างหนึ่งว่าเช่นหวานไปหรือเค็มไปก็ว่า คาจักกับคากิก็เยอะคาจักจะเยอะสุดไม่ไม่เปื่อยจนเกินไปของเราจะกินแล้วมันจะหนึบหนึบหน่อยอย่างคากิคาจักจะก็จะมีเด้งๆบางไส้ใหญ่เออลูกค้าชอบกินแบบอร่อยไส้ใหญ่มันจะอร่อยกว่ามันกินแล้วเหมือนกระเพาะหมูอะแล้วเราต้องทำให้สะอาดมันจะไม่มีกลิ่นคาว สวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่ออ้อยนะคะเป็นเจ้าของร้านขาหมูเทวดาบางรักค่ะ น้องชายป่วยทำไม่ได้แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายต้องเช่าบ้านอยู่ก็เลยต้องมาทำแทน
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะยี่สิบได้ก็ขายรถเข็นเล็กๆน้อยๆอะค่ะสมัยก่อนเป็นรถเข็นแล้วก็ย้ายเข้ามาขายข้างใน ตั้งแต่มีโควิดมามันก็เงียบมาตลอดเพราะไม่ให้นั่งแล้วตอนนั้นไม่มีพวกแก๊ปไม่มีไลน์แมนของป้าอาศัยคนเดินผ่านมากินซื้อกลับบ้านซึ่งตอนแรกก็เครียดมากลูกค้ากินบอกไม่เหมือนเลยไม่เหมือนน้องชายทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็บอกว่าโอ้ยปวดหัวจังพอเขาบอกหวานไปอ่ะเราก็ลดหวานอ่ะบางคนบอกเค็มไปเราลดเค็มอันนี้เราชั่งตวงวัดแล้วแล้วเราก็ช่วยกันชิมเพราะคนเรามันชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะ
สูตรที่เราเคาะแล้วลูกค้าว่ายังไงบ้าง
พอชอบเขาก็เลยป้าก็สบายเลย
วันหนึ่งกี่ขาคะ
ยี่สิบขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางวันก็ขายได้สิบกว่าขาก็มี
หมด ตุ๋นนานไหมคะ
สามชั่วโมงกว่าๆไม่งั้นมันจะไม่นุ่มไม่เปื่อยไงหมูมันจะกินแล้วกระด้างไม่อร่อยมันไม่เข้าเนื้อลูกค้าบอกว่าชอบมันกลมกล่อมมันไม่โดดเด่นไปข้างหนึ่งว่าเช่นหวานไปหรือเค็มไปก็ว่า
ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบมาทานเป็นส่วนไหน
คาจักกับคากิก็เยอะคาจักจะเยอะสุดไม่ไม่เปื่อยจนเกินไปของเราจะกินแล้วมันจะหนึบหนึบหน่อยอย่างคากิคาจักจะก็จะมีเด้งๆบางไส้ใหญ่เออลูกค้าชอบกินแบบอร่อยไส้ใหญ่มันจะอร่อยกว่ามันกินแล้วเหมือนกระเพาะหมูอะแล้วเราต้องทำให้สะอาดมันจะไม่มีกลิ่นคาว
อะไรเงี้ย
มันเป็นหัวไส้มันจะแพงแล้วมันมีน้อย
เราปรุงให้ตัวน้ำส้มเนี่ยรส
ปรุงเปรี้ยวหวานนิดๆเค็มอ่อนๆรสอ่อนๆเพราะว่าขาหมูเรามีรสชาติอยู่แล้ว ป้าสงสารลูกค้ายังบอกเลยลูกชายบอกแม่โดนนู่นโดนนี่แล้วแม่ทำไมคุณแม่ต้องขึ้นเราก็บอกไม่อยากขึ้นลูกค้ามันเก่าแก่ขายมานานแล้วลูกค้าก็เดิมๆทั้งนั้นอย่างขาหมูขาละห้าร้อยห้าสิบทั้งขาขาใหญ่แล้วก็เป็นเนื้อหนังขั้นต่ำร้อยหนึ่งจะผสมไข่ไส้เต้าหู้ก็ได้อันนี้เป็นกับนะคะคากิอันละหกสิบบาทถ้ามีข้าวด้วยก็เป็นเจ็ดสิบคาจักก็หกสิบอันนี้คนกินเยอะถ้าเนื้อหนังธรรมดาไม่มีไข่ก็ราดข้าวก็ห้าสิบถ้าเป็นเนื้อหนังไข่ก็หกสิบไส้ขั้นต่ำหกสิบ ร้านขาหมูเทวดาบางรักนะคะอยู่หน้าถนนเจริญกรุงคุณเห็นร้านโจ๊กปิ้นแล้วคุณเดินเข้ามาในซอยโจ๊กเลยก็จะเจอร้านขาหมูเทวดาแปดโมงถึงสองทุ่มเฉพาะวันจันทร์เราจะปิดหกโมงเย็นค่ะ
มีวันปิดไหมคะ
มีถ้ามีธุระหรือว่าเป็นวันเทศกาลศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก แปด สี่ หนึ่ง เจ็ดก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าให้มาลองทานนะคะติชมได้ค่ะ